สวัสดีครับพี่ เชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่งมาจากไหนครับ
สมุทรปราการครับผม
มอไซค์อะ
ครับผม
สมุทรปราการ
ครับ
ขับมอไซค์จากสมุทรปราการอีกแล้วนะครับ
ครับ
หลายเจ้าแล้วเนี่ยมาขับมอไซค์จากสมุทรปราการ มีอยู่บ้านหนึ่งอะไกลสุดเลยชัยนาท มีมาถุงเดียวเหรอพี่
ครับ
ถุงเดียวเลย มั่นใจสุดเลยใช่ไหม
โอ้ย ไม่ครับก็คือ อยากมาก็ครับ
อยากมาเลยเหรอพี่
ก็อยากมาทีนี้ อืมมา
แล้วจะเช่ายังไงล่ะเนี่ย <laughs> ละเอียดตั้งแต่เช้า
อืม ผมมีเห็นมันอยู่ในโทรศัพท์มันลงสองเหรียญ2,000เผื่อจะได้ไออะไรอย่างนี้ครับ เห็น มันมีเหรียญเนี่ยที่ผมเอาไอ้เนี่ยที่ว่าไอ้มันลงในโทรศัพท์2,000ก็เลย
ลงในโทรศัพท์ 2,000 เลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวขอดู
ก็
ไม่ใช่มั้ง
เลย
พี่เห็นที่ไหนมา
อืม
อันนี้เขาไม่เคยลง
อ๋อ
อันนี้ไม่มีราคานะพี่
ครับผมก็เลยอยากจะรู้ <laughs> เออ ก็เลยเพิ่งมา
เดี๋
ครับผม
ยวแป๊บนึง
ครับผม
เดี๋ยว แล้วมันนิดเดียวเองอะ
ครับผม <laughs> ก็
กี่ช่วยแล้ววันเนี้ย
ช่วยตลอด เกือบทุกบ้านเลย
พอไม่มีอะไรไม่มันก็คือขายไม่ได้จริงๆนะพี่
แต่วันนั้นน่ะมีเยอะอยู่ที่ผมมาแล้วมันไม่เจอคุณโอ๊ตก็ได้ไป 1,700มั้งวันนั้น
อ๋อมาเจอ อ๋อเคยมาแล้วรอบนึงแต่ว่าผม
ครับผม
น่าจะไปเช่าพระต่างจังหวัดมั้ง
ครับ อืม
อ๋อเคยมาแล้วรอบนึง
ครับ ทีนี้ได้มาน้องสาวน้องเขยให้มาก็เลยเอามา
โอ้โห
เมื่อวานไปรังสิตมา
แล้วก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ส่งมาพี่ไป
ไม่
ส่งมามันค่าส่ง50 บาท
ไม่เป็นครับมึง
ไม่เป็นโอ้จะขี่มอไซค์
ส่งอ๋อไอ ไอส่งไอ
ไปรษณีย์เคอรี่แฟดได้หมด
ครับเอออย่างนั้นนะ ครับต้องผมก็ไม่รู้ผม ว่ามันหลายอย่างต้องไปซื้อกล่อง
ไม่พี่ไปให้ร้านเขาหิ้วใส่ถุงให้ร้านเขาแพ็คให้เลย50
มาทำอะไรอีก เหรอครับ
บาท
แล้วผมปกติส่วนมากผมวิ่งไปไกลกว่านี้ไงไปขอนแก่นผมก็ไป
มอไซค์อ่ะ
ครับขอนแก่นอุดรอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห
ร้อยเอ็ดยโส ครับอุบล
โอ้โห
ถ้าผมมีผมได้ผมก็ไปเรื่อยได้พันครึ่งพันผมก็วิ่งไป
โอ้โห
<laughs> ครับ
แล้วพระมันซื้อไม่ได้อะพี่
ครับผมไม่เป็นไรครับ <laughs>
อันนี้ถ้าพี่ขายผมช่วยซื้อเฉยๆนะผมให้พี่500แล้วกันนะพระมันขายไม่ได้
ได้ครับครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับครับพี่ พระมันขายไม่ได้ <laughs> วันนี้ผมช่วยตั้งทุกบ้านเลยอ่ะมันไม่มีอะไรแบบย่อยจัดเลย
ครับ ได้ครับผม
เอาโอนได้ไหม
ได้ ได้เหมือนกันครับผม อ๋อครับ
500 เหรอ
ที่
เขาไม่มีแมงย่อยเลย
ผมอยากมาก็จริงๆผมว่า ไม่รู้มันนึกยังไงไม่รู้นะเห็นในโทรศัพท์แล้วมันชอบผมก็อยาก
กิบมีไหม
มาเจอคุณโอ๊ตด้วยแหละครับ
ครับพี่ขอบคุณมากนะพี่นะครับ
นะแต่ผมก็ไม่ค่อยกล้ามองหน้าเท่าไหร่ <laughs> ไม่กล้ามองหน้าจ้องตานะฮะ
ทำไมอ่ะ
ครับผม
<laughs> ทำไมไม่มองหน้าผมอะพี่
ไม่รู้ผมไม่ค่อยกล้ามองหน้าคนครับ
<laughs>
ครับผม
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ครับ
มา อ่ะโอเค
ผมไม่มีครับ
เอาไปเลยพี่1,000ครับพี่
ครับ
พามาขายไม่ได้แฟนบอกอยากให้
ก็ขอให้เจริญเจริญครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงผมเพิ่ง
<laughs> ครับ ครับพี่วันนี้ผมช่วยได้ทุกบ้านเลย
จะเคยเจอกับตัวนี้แหละครับ
อ๋อ
ไอ้ที่แบบไอ้ ได้รับความไอ้นี่ครับแบบนี้ครับความ
ครับ
เมตตาอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะเจอกับตัวเป็นครั้งแรกกันเลยครับ
ครับ เพิ่งเจอ ไม่เป็นไรพี่ก็คือมันไม่มีอะไรเนาะแต่บางทีนั่งเช่าอย่างเงี้ยหลักร้อยคนด่าอีกนะบางทีโดนด่าด้วยเขาว่าทำไมให้แค่นั้นแต่พระมันขายไม่ได้มันก็คือขายไม่ได้ผมมีเป็นกองเลยพี่ดูเดี๋ยว
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับ ใช่ครับผม
ขายไม่ได้จริงๆคือช่วยไว้ก็ซื้อก็เก็บไว้เต็มไปหมด เพราะว่าเราขายได้ก็คือเป็นพระที่แบบ300ขึ้นไปนะผมก็ซื้อเป็นชิ้นให้ละแต่พระคุณพี่มันซื้อเป็นชิ้นไม่ได้
ครับผม
ครับเดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
ขอบคุณมากครับ
ไอ้แหมเอาน้ำให้พี่เขาขวด ที่โพด้วยก็ได้
เงี้ย
หมายถึงอะไร
ที่ว่าไอ้ชุดทำกินอ่ะ
อ๋อพี่จะเอาไปปล่อยใช่ไหมเอาเท่าไหร่
ครับ ไม่คือพอดีมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไง ระหว่างทางนี่ผมไอ้นี่หาลูกแล้วมันไม่ใช่ไง มันไม่ได้อย่างที่คิดก็เลยครับ
คือหมายถึง
เออก็ผมก็บอกเขาไปว่า ตัง ลูกผมชื่อมุมีนใช่ไหมผมบอกมีตังก่อนสักพันไหม เขาบอกไม่มีอ่ะ ถ้าจะใช้เดี๋ยวหาให้ เอาไหมหนูจะหาให้
บอกไม่ต้องก็ได้
ก็เลยเกรงใจลูกอะไรอย่างเงี้ย
เกรงใจลูกคือพี่จะมาเช่าพระผมไปปล่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ผมตั้งใจผมเห็นว่ามันไอผมเคยเห็นในว่าชุดทำกินนั่นนะครับผมก็เลย
คือพี่จะตั้งไปทำกินเท่าไหร่
ครับ ว่าจะได้สัก1,000อะไรอย่างเงี้ยครับผม
รามี่เล่นเกมอยู่ป่ะ จัดชุดทำกินให้พี่เขา1,000นี้ ฮัลโหลครับ
ไม่แต่ที่นี่ผมไม่เดี๋ยวนะ
ครับว่าไงครับ อ๋อยังไม่ได้ว่างพี่ติดเคสหน้าร้านอยู่เดี๋ยวดูให้นะครับครับครับ
ถ้าผมคง เอา ครับเพราะว่าผมต้องเหลือตังค์สัก100เติมน้ำมันกลับอะครับคุณโอ๊ต
อ๋อครับพี่
ครับไอ้ ตังค์ที่คุณโอ๊ตให้มานี่แหละครับ
อ๋อ
ครับผม
รามี่จัดให้แกฟรีๆชุดหนึ่งป่ะ ใส่ให้แกไปถุงหนึ่งให้แกไปหาปล่อยดู
คุณ มีที่เด็กอ่ะ ที่เด็กได้เยอะเลยครับทั้งภาพทั้งอะไรตอนนั้นอ่ะ
อ๋อนั้นเด็ก
นะผมก็เลยชอบเลยตอนนั้นเห็น
อ๋อไอเด็กคนนั้นเขาอยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้แล้วเขา
ก็นั่นไหน ผมเห็นชุดทำกินนะที่ว่าโอนเงินมาก่อน
บอก ทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีเงินอยู่ 1,059บาท
ที่ว่าเขาโอนเงินมาก่อนอะไรนั่นนะครับ
เขาบอกพี่เนี่ยแล้วเขาอยู่แค่ป.6
ผมเห็น
เอง
ครับเห็นชุดเห็นตอนนั้นนะครับมันก็ดูดีก็เข้าท่าอะไรพวกนี้ครับ
ผมก็เลยเด็กมันตั้งใจไงก็เลยได้10,000 กว่าบาทตรงนั้นช่วยนั้น
ครับ มีชุดทำกินตอนนั้นนะตอนที่เห็นตอนนั้นนะ
อันนั้นให้เขาเลยเพราะว่าเห็นเขาตั้งใจจะหาเงินช่วยพ่อแม่
ครับ แล้วทีนี้มาเจออีกครั้งหนึ่งก็เป็นครั้งที่สองก็คือครั้งเมื่อ
ก็เนี่ยก็คือพระแบบของพวกพี่ที่ผมเหมามานี่แหละแล้วผมก็เอาไว้ตรงนู้นแล้วก็เอาไว้ให้แบบคนทำกินไปทำบ้านอะไรเงี้ยผมเพราะผมช่วยซื้อมาผมก็ออกระบายแต่ทุกมากขาดทุนพี่เพราะว่าเช่าหน้าร้านกับที่ผมให้มันคนละแบบผมให้ทีเป็นร้อยๆองค์เลยอะ
ถ้ามันเนี่ยเพราะว่าผมเห็น
อ๋อมาเล่นพระ
คนอายุเขาเยอะเขาขายกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้นะพี่เอาไปทั้งถาดเลย เนี่ยผมให้ไม่ต้องคิดตังค์ เอาไปทำกินพี่ ครับ โอเคเดินทางปลอดภัยนะพี่
คุณมาก
ไม่ต้องไหว้ผมเยอะพี่ผมยังเด็กอยู่เลย
เลย
ไม่เป็นไรพี่ ถ้าอยากทำกินนะจัดให้หมดเนี่ย เอาตามสไตล์พี่เอาตามสไตล์พี่เลยเอาไปทำกินแล้วกันผมให้แล้วถุงหนึ่ง
ครับ ครับ ส่วนมากก็คือแบบจิ้มอะไรพวกนี้ครับ
เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
เช่นกันครับผมขอบพระคุณครับ
ครับพี่